สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 18 นะคะ เดือนกันยายน 2566 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้ลูก 8 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 89 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด 8 เจาะ 89 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ 18 เดือนกันยายน 2566 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด 2 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 25 นะคะ หุ้นเยอรมันรูด 2 เจาะ 25 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่ 18 เดือนกันยายน 2566 นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูด 3 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 38 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด 3 เจาะ 38 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ